อันนี้ต้นดอกสาระ ถ้าลูกเอาไปไว้บูชาถวายสักหนึ่งดอกให้ลูกไหม ตรงนี้ อันนี้นี่ไงจะมองเห็นวัดภาษีเจริญอยู่ตรงนี้เคียงนี่ไง องค์พระองค์ใหญ่ขององค์พระภาษีเจริญ มาให้อาหารปลากัน คลิปนี้จะยาวหน่อย อุ้ยปลาสีขาวอุ้ยแย่งกันกินโยนเร็วๆมาโยนโยนโยน โยนด้วยหักมา
ใหญ่ไปชิ้นมันใหญ่ๆ
เหรอ เนี่ยแย่งกันอ่ะเขาแย่งกันอ่ะ อ๋อ อึด ขอหน่อยขออีก มาทำบุญ นี่รอหลวงพ่อมา แล้ว หลวงพ่อมาช่วงเที่ยงบ่ายเราจะรอหลวงพ่อ อยากเห็นหลวงพ่อ เอ้ยตรงนั้นฉันจำไม่ได้ตรงนั้นวัดอะไรนะลืม เนี่ย ตรงนี้วัดเนี่ยมันจะมีตรงเนี้ยที่ฉันล่องเรือมาตรงนี้ตอนนั้นน่ะ นี่ก็จะมองเห็นระหว่างวัดขุนจันทร์กับ ภาษีเจริญตรงนี้